สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับในคาบนี้นะครับก็ยังคงอยู่ในเรื่องของ ดินนั่นเองนะครับนักเรียนเมื่อก่อนหน้านี้นะครับก็พูดถึงประโยชน์ของดินทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนเรียนรู้อะไรนะครับในเรื่องของประโยชน์ของดินอีกเดี๋ยวมาเรียนรู้กันนะครับก่อนอื่นก็เลือกให้ถูกต้องนะครับ กิจกรรมนี้ก็คือประโยชน์ของดินมีอะไรบ้างนะครับให้นักเรียนอธิบายการใช้ประโยชน์จากดินนะครับเอามาดูนะครับก็คือ นำเสนอสินค้าของตนเองนะครับโดยการแสดงบทบาทสมมุติเป็นเจ้าของสินค้าเพื่อ ให้เพื่อนในกลุ่มตัดสินใจนะครับอันนี้ไม่ต้องนะครับแต่คุณครูก็จะนำสินค้ามานำเสนอนักเรียนเองนั่นเองนะครับก็คือการนำเสนอสินค้านักเรียนจะนำเสนอในรูปแบบใดในการแสดงบทบาทสมมุติอันนี้คุณครูยกตัวอย่างสินค้านะครับในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผานั่นเองนะครับสิ่งที่สิ่งของที่จะต้องซื้อของในการแลกเปลี่ยนนะครับในการเลือกของ แลกเปลี่ยนสิ่งของนะครับเราก็ต้องใช้เงินนะครับมาเป็นการแลกเปลี่ยนสิ่งของนั่นเองนะครับนักเรียนนักเรียนจะต้องนะครับบอกชื่อสินค้าและก็บอกวิธีการนำไปใช้ประโยชน์โดยการนำสินค้าในรูปแบบที่น่าสนใจนะครับเพื่อเชิญชวนเพื่อนให้มาเลือกซื้อสินค้านั่นเองนะครับ ก็คือการกระทำนะครับการโฆษณาก็คือการกระทำใดๆนะครับวิธีการต่างๆให้เห็นหรือทราบข้อความเพื่อประโยชน์ในการทางการค้านั่นเองนะครับ ทีนี้กิจกรรมในการเลือกซื้อสินค้าคืออะไรนะครับสินค้าของคุณครูนะครับก็ เป็นอะไรเมื่อกี้คุณครูบอกก็เป็นเครื่องปั้นดินเผานะครับก็จะมีป้ายโฆษณา นะครับอ่ะอันนี้เลยนะครับป้ายโฆษณาสินค้านะครับก็ตัวอย่างก็คือให้นักเรียนออกแบบป้ายโฆษณาสินค้านะครับในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาแจกันนักเรียนจะออกแบบมาในรูปแบบใดก็ได้นะครับแต่ตัวนี้ที่อยู่ข้างหน้าของนักเรียนนะครับในตัวแบบของ ที่นักเรียนเห็นตอนนี้นะครับคุณครูก็ยกตัวอย่างป้ายโฆษณาสินค้านะครับที่คุณครูทำให้นักเรียนดูก็คือเป็นรูปแบบของ การขายสินค้าหรือโฆษณาสินค้านะครับในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาก็คือแจกันดินนั่นเองนะครับคุณครูจะเขียนว้าวทำให้ทุกคนตกใจแล้วก็คุณครูบอกว่าโปรโมชั่นลดกระหน่ำซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับหรือนักเรียนคนใดมีหัวคิดที่แตกต่างไปจากคุณครูมีความคิดที่ดีไปกว่าคุณครูนักเรียนก็สามารถเขียนมานำเสนอลงในสมุดของนักเรียนแล้วก็มาให้คุณครูดูในวันที่มีการตรวจงานหรือวันที่เปิดเรียนนั่นเองแล้วก็เรามาทำกิจกรรมนี้กันอีกครั้งหนึ่งในห้องนะครับนักเรียนหวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองก็จะเข้าใจในการทำกิจกรรมก็คือป้ายโฆษณาสินค้านะครับนี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นักเรียนจะต้องทำแต่คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนก็คือแจกันดินเผานั่นเองนะครับนักเรียนหรือแจกันดินนักเรียนจะเขียน โฆษณาชวนเชื่ออย่างไร วาดภาพอย่างไรให้เพื่อนต้องการที่จะซื้อสินค้าของเรานะครับ หวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถทำกิจกรรมโฆษณาสินค้าที่ครูให้ได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็เจอกันในวันที่มีเรียนเราจะมาทำกิจกรรมนี้ในชั้นเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ